มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มนต์สิทธิ์โชว์ลอตเตอรี่ปึกใหญ่นะคะ ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่หลายๆคนนะคะต่างรอคอย โดยรางวัลที่หนึ่งนะคะได้แก่ เก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง รางวัลละ หก ล้านบาทค่ะ เลขหน้าสามตัวนะคะมี หกหนึ่งสี่ และ เจ็ดหนึ่งสอง รางวัลละ สี่พัน บาท เลขท้ายสามตัวนะคะ เจ็ดสามสาม และ สามหกสี่ ค่ะ รางวัลละ สี่พัน บาทนะคะ เลขท้ายสองตัวค่ะ แปดแปด รางวัลละ สองพัน บาท ล่าสุดนะคะ มนต์สิทธิ์คำสร้อยเจ้าพ่อแห่งวงการตัวเลขได้โพสต์ภาพลอตเตอรี่กว่าร้อยใบ โดยในลอตเตอรี่นะคะ ชุดที่เจ้าตัวได้โชว์ลง เฟซบุ๊ก นั้นมีชุดที่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว นั่นก็คือ แปดแปด จำนวน ยี่สิบ ใบ เรียกได้ว่างานนี้รับทรัพย์เน้นๆกันเลยทีเดียวค่ะ มนต์สิทธิ์คำสร้อยเจ้าพ่อแห่งวงการตัวเลขถูกรางวัลเลขท้าย สองตัว ยี่สิบ ใบ ขอแสดงความยินดีกับคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ